การที่เราพูดถึงสิ่งดีๆ ชีวิตฉันมีความสุขดีแล้ว เงินกำลังไหลมาหาฉันยังมีครอบครัวที่สดใสอบอุ่น บางคนอาจจะรู้สึกว่าการพูดในสิ่งที่มันเกินจริงอ่ะมันไม่ใช่ชีวิตจริงของฉัน บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันคือการสะกดจิตตัวเองอ่ะ มันจะทำให้เราเป็นแบบนั้นได้รับประสบการณ์แบบนั้นจริง ๆ ได้ยังไง สมอง จิตใจและร่างกายของคนเราเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าเราสามารถที่จะควบคุม control ความคิดของเราได้ สารต่างๆ ที่หลั่งในร่างกายของเราก็จะเปลี่ยนแปลง เซลล์ต่างๆ ในร่างกายก็มีการส่งสัญญาณที่เปลี่ยนแปลง ในช่วงที่เราคิดในด้านบวกคลื่นความถี่มันจะอยู่ย่านหนึ่ง สมมติว่าเป็นย่านความถี่สูงแล้วกัน แต่เวลาที่เราคิดอะไรทางด้านลบๆ มันจะเป็นคลื่นที่อยู่ความถี่ต่ำ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราคิดในด้านบวก คิดสิ่งดีๆ อะไรที่มันเป็นด้าน positive อะเราก็จะมี high vibration เพื่อนๆ เคยได้ยินคำว่า affirmation ไหมคะ วันนี้กวางจะมาชวนคุยเรื่องนี้กัน หรือว่าบางคนอาจจะใช้คำว่ากฎของแรงดึงดูด มันมีความคาบเกี่ยว มันมีความเกี่ยวข้องกันอยู่เบาๆ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด การทำ affirmation มันเป็นวิธีการอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เขาสนใจทางด้านกฎของแรงดึงดูด หรือว่า law of attraction นะคะ ใครสนใจก็ลองไป search แล้วก็หรือว่าหาข้อมูลดูเพิ่มเติม เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง affirmation ก่อน กวางก็เคยมีข้อสงสัย แล้วกวางก็ไปศึกษา คือกวางอ่ะเป็นคนที่ชอบในเรื่องเหล่านี้อยู่แล้ว ก็ไม่ได้เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของความงมงายนะ แต่ว่าเราเชื่อในกฎของธรรมชาติ แล้วเราเชื่อในเรื่องของเหตุและผล เราก็เลยไปพยายามหาเหตุและผลว่าทำไมการทำสิ่งเหล่านี้มันถึงได้ผลหนังสือหลาย ๆ เล่มเนี่ยจะเขียนในเชิงที่มันจับต้องไม่ได้ แต่ว่าดรโจอ่ะเป็นคนที่เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ เขาทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์ ระหว่างความคิด สมอง ร่างกาย แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา ซึ่งเขาอธิบายไว้ได้ดีมาก ๆ แต่ว่ามันลึกซึ้งเอาไว้กวางจะทำคลิปแยกสำหรับการอธิบายกฎของจักรวาลสำหรับดรโจแล้วกัน เรากลับมาที่การทำ affirmation ก่อน เท่าที่กวางศึกษาข้อมูลมาและผ่านการทดลองด้วยตัวเองทำให้กวางตกตะกอนแล้วก็วิเคราะห์ออกมาได้ประมาณนี้ ต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นฐานของมนุษย์เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ทุกๆสิ่งในธรรมชาติเนี่ยมีความเชื่อมโยงกัน ถ้าเพื่อนๆจะสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหน จะพูดถึงเรื่องของความเป็นแก่นนะ เราเอาแก่นนะ เราไม่เอาเปลือก เราไม่เอาพิธีกรรมหรืออะไร แก่นคือแนวคิดหลักพื้นฐานเนี่ยคล้ายคลึงกันมากๆ ก็คือทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างบนโลกใบนี้มันมีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน ซึ่งอันเนี้ยกวางก็ไปศึกษานะ มันมันมีความเชื่อมโยงกันจริงๆทางวิทยาศาสตร์ แต่ว่ามันมันค่อนข้างลึกซึ้งอะเอาสั้นๆก็คือสมอง ของเรามีส่วนสำคัญในการคิด ตั้งแต่คิดวิเคราะห์ จนถึงในเรื่องของความรู้สึก สมอง จิตใจและร่างกายของคนเราเนี่ย มีความสัมพันธ์กันอย่างไม่น่าเชื่อ และเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าเราสามารถที่จะควบคุม คอนโทรล ความคิดของเราได้ สารต่างๆที่หลั่งในร่างกายของเราก็จะเปลี่ยนแปลง พอสารต่างๆในร่างกายเปลี่ยนแปลง สารสื่อประสาทเปลี่ยนแปลง เซลล์ต่างๆในร่างกายก็มีการส่งสัญญาณที่เปลี่ยนแปลง ร่างกายของเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ว่าจะเรา ธรรมชาติ ต้นไม้ใบหญ้า ทุกๆอย่าง คือสสารที่เป็นก้อนพลังงาน อันนี้เป็นทางวิทยาศาสตร์นะ เพราะว่ากวางเรียนสายวิทย์นะ กวางเป็นวิศวกรนะ กวางไม่ใช่คนสายความเชื่องมงายอยู่ละ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่กวางจะค้นหาเหตุและผลของมันเสมอ มันเหมือนนึกถึงว่าเรามีตัวรับตัวส่งสัญญาณ สิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่มี มันเหมือนสัญญาณอินเทอร์เน็ต ห้าจี อะค่ะ มันเป็นคลื่นความถี่ที่แตกต่างกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่มันจะมีการสื่อสารกันได้ มันจะต้องมีตัวส่งและมีตัวรับของสัญญาณของก้อนพลังงานเนี้ย energy ก้อนเนี้ย พลังงานก้อนเนี้ย มันจะสื่อ มันจะส่งผ่านกัน ลักษณะของคลื่นพลังงาน อินเทอร์เน็ตมีไหม ห้าจี สี่จี มีไหม มีอยู่จริง แต่เรามองไม่เห็น ลักษณะเดียวกัน สมองของเราเนี่ย มีอันนี้มีงานวิจัยรองรับที่ชัดเจนมากๆ ที่เขาวัดทั้งสารต่างๆ ที่มันไหลเวียนอยู่ในร่างกาย การทำงานของเซลล์ รวมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ส่งออกมาจากสมองของเรา ทุกๆความคิดของเราอ่ะ มันจะมีคลื่นที่มีความถี่ไม่เท่ากัน ในช่วงที่เราคิดในด้านบวก คลื่นความถี่มันจะอยู่ย่านหนึ่ง สมมุติว่าเป็นย่านความถี่สูงแล้วกัน แต่เวลาที่เราคิดอะไรทางด้านลบๆ มันจะเป็นคลื่นที่อยู่ความถี่ต่ำ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราคิดในด้านบวก คิดสิ่งดีๆ อะไรที่มันเป็นด้าน positive อะ เราก็จะมี high vibration ถ้าใครที่ศึกษาทางด้านจิตวิญญาณจะได้ยินคำนี้บ่อยมาก เขาจะบอกว่าให้เราพยายามรักษาระดับพลังงานของเรา คลื่นความถี่ของเราให้อยู่ในช่วง high vibration ก็คือถ้าเรามีคลื่นความถี่ในช่วงเนี้ย เราจะสามารถดึงดูด เพราะว่าเราตอนนี้เราเป็นผู้ส่งไง เรากำลังส่งสัญญาณออกไปจากสมองของเราไปสู่ร่างกายเรา แล้วก็ไปสู่สิ่งอื่นด้วย ทีนี้พอเราเป็นตัวส่งแล้วเราอยู่ในระดับของคลื่นความถี่สูงอะ สิ่งอื่นๆในจักรวาลในโลกใบเนี้ย ก็เป็นทั้งตัวส่งและตัวรับเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นใบไม้ต้นไม้ใบหญ้า ดินธาตุอากาศ สัตว์ต่างๆทั้งหลาย รวมถึงที่เขาเรียกว่าจักรวาลน่ะ ก็คือทุกอย่างรวมๆกันน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรากำลังส่งคลื่นความถี่สูงไป เราก็จะไปจูนติดกันกับย่านความถี่สูงเช่นกัน เขาถึงได้บอกว่าถ้าเราคิดในสิ่งที่ดี แน่นอนสิ่งแรกคือร่างกายของเรา จะไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะด้วยสุขภาพกาย สุขภาพใจ ทุกอย่างมันจะมีทิศทางที่ดีขึ้น เขาถึงได้ให้เรา ดอกเตอร์โจเนี่ยเป็นคนที่ทำงานวิจัยที่เกี่ยวกับว่าเราสามารถที่จะรักษาโรคหรือว่าความผิดปกติของร่างกาย ด้วยความคิด แล้วการส่ง ส่งผ่านพลังงานอีกคลื่นความถี่ใน ใน ในด้านดีเนี่ยออกมา เดี๋ยวเอาไว้แล้วมาคุยกันวันหลัง ทีนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีก้อน ถ้าก้อนสมองของเราเนี่ยมันส่งผ่านคลื่นความถี่ในเลเวลที่ดีออกไป เราก็จะไปจูนติด เขาถึงได้บอกว่า ถ้าเราเป็นคนดี เราจะดึงดูดคนที่ดี มันมีเหตุผลของมัน หรือว่าถ้าเราเป็นคนแบบเนี้ย เราก็จะดึงดูดคนที่คล้ายคลึงกัน เข้ามาหาเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้รับสิ่งดีๆ ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของเหตุการณ์ต่างๆในจักรวาลเนี่ย มันมีคลื่นความถี่ มันมีย่านของคลื่นความถี่ของตัวเอง เขาถึงได้บอกว่าเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของกฎของแรงดึงดูด เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาตอนแรกว่าการทำ affirmation ทำไมมันถึงได้ทำให้เราเจอสิ่งที่ดี หนึ่งเลยนะ อย่างแรก ความคิดเราดี ร่างกายเราจะดี พอร่างกายเราดี ร่างกายเราคือปัจจัยพื้นฐาน ถ้าร่างกายเราดีอะ ทำไมสภาพจิตใจเราจะไม่ดี แล้วถ้าสภาพจิตใจเราดีอะ เราจะมีกำลังในการใช้ชีวิต เราจะมี passion ในการไปทำสิ่งต่างๆให้เราประสบความสำเร็จ เราจะมองหาแต่สิ่งดี เพราะว่าเราอะกำลัง เราเป็นแบบตัวส่งของย่านความถี่ที่ดี ตาของเราอะเป็นด้านบวก เราก็จะดูด เราจะมองหาแต่สิ่งดี เราก็จะเจอสิ่งดีในแต่ละวันนั้น แต่ถ้าเกิดว่าสมองของเราอะส่งผ่านความถี่ที่เป็นด้านลบๆไปอะ เราก็จะมองจับหาแต่สิ่งแย่ๆในวันนั้น แล้วเราจะเจอวันที่ได้ยังไง ก็เดี๋ยวมาต่อกันในคลิปถัดไปนะคะ